สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทางการเกษตรนะครับ เป็นหน้านี้หน้าฝนนะครับ ไปไร่ไปสวน เป็นมีดอีเน็บนะครับ เราทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งจากน้ำมันนะครับ ครับ หน้านี้เป็นหน้าหน้าหน้าฝนนะครับ ไปไร่ไปสวน ต้องมีมีดมีพร้าไปไร่ไปนานะครับ ครับ คมจะยาว สิบสาม นิ้วพอดีนะครับ สิบสาม นิ้วครับ มีดอีเน็บหลังโค้งนะครับ กว้าง สอง นิ้วครึ่งครับ กว้าง สอง นิ้วครึ่ง สันจะหนาเจ็ดมิลนะครับ สันหนาเจ็ดมิล ด้ามยาวเจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนิ้วครึ่งครับ ด้ามเราจะกึงลายนี้นะครับ กึงลาย ไม้พยุงนะครับ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับ เป็นสีไม้เดิมๆลายไม้เลยนะครับ นี่เป็นไม้พยุงครับ สวยงาม ไม้พยุงตับควายครับ ให้สวยงามเลยนะครับ สันหนาเจ็ดมิล กว้างสองนิ้วครึ่ง มีร่องให้นะครับ เราทำร่องให้นะครับ สองข้างนะครับ เพื่อความสวยงามครับ มาดูคมครับ <coughs> ครับคมประมาณนี้นะครับ ไปหาหมอมาแล้วหายเจ็บแขนหน่อยแล้วก็ฟัน รีวิว ฟันไม้ไผ่แห้งให้ได้นะครับอย่างนี้ <coughs> ขาดครับฟันไปไป หลังจากฟันตอไม้ไผ่แห้งแล้วมาดูคมครับ ผมยังเหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นสินค้าเราทำเองขายเองนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ ด้ามไม้พยุงตับควายครับ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ จึงให้ลายนี้นะครับ ปลอกสแตนเลส ใส่หมูทองเหลืองให้เรียบร้อยครับ หมูทองเหลืองให้ คมจะยาว สิบสาม นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล กว้าง สอง นิ้วครึ่ง มีร่องให้นะครับ เราทำเป็นร่องให้ แหลมครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แหลมให้ครับ ผูกเชือกรัดเข็มขัดให้ ท่านไปไล่ไปสวน พกพาใส่เป้ใส่รถไปได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรลงราคาให้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทาง ท่านสนใจก็โทรมาได้นะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ขอบคุณครับ